เปิดแค่เส้น เนี่ยข้าวพันข้าว โน้นข้าวข้าวเม็ดเบาอันนี้ข้าวลีบ แป๊บเดียวจะหมดแล้วนะเร็ว หากันได้ ได้ขับคัดคัดได้ข้าวเปลือกสะอาด คัดได้ข้าวเบา แล้วคัดได้ข้าวลีบ อ่านี่ข้าวลีบ ได้สามอย่าง
เอาเอาใจรวมนี่ไม่ไม่เอาเนี่ย
ได้ได้
รวมเนี่ย
ได้เดี๋ยวทำให้
เอาไปตั้งนะ ไม่ได้แก
ลองข้าวหมดแล้วนะ เปิดเบเกอร์ ผักไปทางบด เป็นข้าวคัดนะครับ อันนี้รุ่นนี้มีตะแกรงคัดข้าวด้วย อันนี้เป็นข้าวรวมข้าวหักครึ่งท่อน นี่ข้าวปลายนะครับปลายละเอียด ได้ข้าวสามอย่างข้าวคัดข้าวรวมข้าวปลาย นี่เป็นลำหยาบออกมาจากเครื่องยังไม่ได้บดนะครับ ไม่มีแกบนะครับบดเป็นเป็นลำหยาบหมดเลย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้ นี่เป็นลำละเอียดที่บดแล้วรุ่นนี้มีหัวบดนะครับ บดแล้วเลี้ยงหมูได้เลย นี่เป็นเศษฟางเศษหิน รุ่นนี้มีตะแกรงร่อนฟางด้วยนะครับ ร่อนก็เปลือกก่อนสี ได้ทั้งหมดหกอย่าง